สวัสดีวัยรุ่นวันนี้จะมาแจกสูตร PCX นะครับ หกสิบ ชัก ห้า นะครับ จะมารีวิวสเปคเครื่องยนต์นะครับว่าทำอะไรบ้างนะ อันนี้เป็นข้อ PCX นะครับ ยืดถาวรนะครับ ก้าน จี ที โอ นะครับ ปลอกยาวอมข้อเหวี่ยงเลยเห็นไหมครับ แต่เราเว้าหลบก้านนะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม หลบพ้นนะครับ บเกนสิบมิลนะครับ โซ่ เก้าสิบสี่ ข้อ นี่เซตให้แล้ว โซ่ เก้าสิบสี่ ข้อ ใส่สะพานโซ่ ตัวดันโซ่ก็พอดีเลยนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูวาล์วครับว่าเป็นวาล์วอะไร ใครใช้ PCX จดสเปคไว้เลยนะ หกสิบ ชัก ห้า ประมาณนี้ไปถึงโรงกลึงสั่งได้เลย วาล์วที่ใช้ก็เป็น สามสิบ ยี่สิบหก นะครับ เชื่อมเจาะตาน้ำใหม่นะครับ เสื้อสูบก็เป็นลูก แอล เอช เค นะครับ ปอกยาว ตีปอกใหม่ ระบบน้ำเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครจะทำ PCX จดสเปคนี้ไปสั่งโรงกลึงได้เลย สเปคก็ประมาณนี้นะครับ เป็นข้อชัก ห้า ก้าน จี ที โอ ลูก หกสิบ มิล แอล เอช เค นะครับ แล้วก็ปอกเป็น ปอกใช้น้ำเลี้ยงได้เหมือนเดิม เป็นปอกยาวกว่าเดิม ปอกแข็งพิเศษนะครับ เกณฑ์เสื้อ สิบ มิลนะครับ โซ่ เก้าสิบสี่ ข้อนะครับ แล้วก็ ฝา วาล์วใช้อยู่ สามสิบ ยี่สิบหก นะครับ สาวก PCX นะครับ จดสเปคนี้ไปได้เลย ไปบอกโรงกลึงเอาแบบนี้ใส่ได้แน่นอน โซ่ไม่ค้ำโซ่ไม่คอมแน่นอนครับ ชอบไหม ชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
I'm on the stage right now, singing your favorite song. Looked in the crowd and you know where to be found as they sing.